สวัสดีครับ วันนี้เรามางานเลี้ยงของธอสหรือธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ จัดเลี้ยงให้กับลูกค้าผู้ประกอบการ สิ้นปีดูแลกันยาวๆที่ผ่านมา ตอนนี้ผมก็อยู่ที่โรงแรมไอซาน่า อำเภอเมืองนครราชสีมา บรรยากาศดีมากๆ เรามาถึงเร็วเพราะว่ารับน้องบอสน้องเบสเสร็จ ก็เดินทางมาต่อเลย วันนี้เจรุตแต่งตัวสวยเป็นพิเศษนะครับ จัดเต็มเลย ทักทายทุกคนนะครับ วันนี้มางาน เลี้ยงผู้ประกอบการเจ้าของโครงการที่ทางธนาคารอาคารสงเคราะห์จัดให้ช่วงสิ้นปี เนื่องจากดูแลกันมายาวๆมาโดยตลอดเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าว่ากันตรงๆนะครับในส่วนของลูกค้า ก็ต้องใช้บริการธอส สนับสนุนให้ลูกค้ามีบ้าน คนส่วนใหญ่มีบ้านก็ต้องยังไงก็ต้องยื่นธอสอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็เลยจัดงานขอบคุณขึ้นมาวันนี้ นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลังนะว่างานหน้าตาประมาณไหนยังไง เป็นไงกันบ้างครับผมทุกๆคน หลายๆท่านได้โอนนะครับ ช่วงนี้ก็เร่งกันเร่งกันเพื่อที่จะโอนอาทิตย์ ก่อนที่จะปิดยาวปีใหม่ ยังมีเวลาอยู่อีกประมาณสิบกว่าวันนะ โดยเฉลี่ยนะครับ โดยเฉลี่ยน่าจะมีเวลาอยู่อีกประมาณสิบกว่าวันก่อนที่จะปิด ช่วงปีใหม่ ใครที่โอนอย่างต่อเนื่องมาก็สบายใจได้โอนก็ได้ ไม่ได้โอนก็ไม่เป็นไร แต่ลูกค้าก็อยากที่จะได้บ้านก่อนปีใหม่ แต่ท่านใดที่รอ รอใจจดใจจ่อรอแล้วรออีกที่จะโอน ก็ลุ้นว่าอีกสิบกว่าวันที่จะปิด <laughs> ที่จะหยุดปีใหม่นี่จะทันหรือเปล่านะครับ แรกๆก็อย่างนี้แหละครับสำหรับมือใหม่ทุนน้อยในการเริ่มต้น เพราะทุนเรายังจะต้องบริหารจัดการ ทุนเราจะต้องได้โอนบ้านถึงจะหมุนกลับมาอีกรอบนึงรายจ่ายรอคิวยาวเลยนะครับขอให้ทุกคนได้โอนตามยอดตามเป้าตามแผนที่วางไว้ เดี๋ยวดูบรรยากาศ อันนี้คือ บริเวณโรงแรมเขานะครับไอซาน่านครราชสีมา สระว่ายน้ำไม่มีคนเล่นหรอครับช่วงนี้ ไปดูบรรยากาศ ภายในงานสักหน่อยซิว่าเป็นยังไงบ้าง ผมโค้ชเดี่ยวจากเพจโค้ชเดี่ยวสร้างบ้านให้ขายดีหนึ่งปีร้อยล้านนะครับ วันนี้เรามางานเลี้ยง ที่ทางธอสจัดให้สำหรับลูกค้าผู้ประกอบการ ที่ใช้บริการของธอสอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ที่มันผ่านมา เขาเลยเหมือนจัดขอบคุณ จัดขอบคุณ นี่
Back to the ground.
'Cause girl, you look fine as hell. I'm not easily distracted, but you're acting like
เป็นยังไงครับสวยไหมครับบรรยากาศ ประมาณนี้เลยนะครับผมจังหวัดอื่นๆเป็นยังไงกันบ้างครับจังหวัดอื่นๆมีใครได้ไปร่วมงานบ้าง หรือว่าเขาจัดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ สวัสดีครับคุณประเกณ วันนี้เรามางานเลี้ยงที่ทางธอสจัดให้สำหรับผู้ประกอบการเจ้าของโครงการ แล้วก็ลูกค้าพิเศษ ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เจอกันที่ไอซาน่า อำเภอเมืองนครราชสีมาบรรยากาศ โอ้โหวันนี้น่าจะมีไวน์นะเนี่ยวันนี้ สวัสดีครับพี่เน่ง วันนี้น่าจะมีไวน์นะ น่าจะประมาณ ร้อยที่นั่งได้ สองสี่หกแปดสิบโอ้ประมาณสองร้อยประมาณสองร้อย นี่ธอสมีจุดถ่ายรูปสวยๆดอกไม้สวยๆให้นะครับ จุดถ่ายรูปสวยๆดอกไม้สวยๆให้ ตอนนี้เราอยู่ที่บรรยากาศงาน เลี้ยงขอบคุณที่ทางธอสหรือธนาคารอาคารสงเคราะห์จัดให้ กับผู้ประกอบการเจ้าของโครงการลูกค้า วี ไอ พี หนึ่งปีแป๊บเดียวนะครับ จะผ่านไปอีกแล้วทางธอสก็เลย thank you นี่ thank you party อะไรประมาณนี้ จังหวัดอื่นเป็นไงบ้างครับ ที่อื่นได้จัดกันหรือเปล่าทีมงานเราได้ไปร่วมบ้างไหมครับหรือว่ายังไง วันนี้น้องบอสน้องเบสก็มาด้วยนะครับน้องบอสน้องเบสก็มาด้วย พามาซึมซับบรรยากาศ ชิลๆเจรถจัดไปหลายรูปแล้วเดี๋ยวไปดูเจรถกันวันนี้เจรถแต่งตัวสวยเป็นพิเศษ นี่เป็นจุดลงทะเบียน เนี่ยจุดนี้จุดลงทะเบียน อ๋อครับผมได้ครับได้ได้จุดลงทะเบียนเดี๋ยวพา เจรถไปลงทะเบียนนี่เจรถกำลังถ่ายรูปให้กับ พี่ๆที่เขามาเที่ยวพักผ่อนกัน เจรถเจรถเจรถ กำลังถ่ายรูปให้กับพี่ๆที่เขามาพักผ่อนกัน ก็เป็นโรงแรมที่เขา มาพักผ่อนจัดงานจัดอะไรกันได้
จะชวนกระโดดเดี๋ยวก็จะจะตกลงมาแตกจะชวนกระโดดแบบทำท่ากระโดดเดี๋ยวก็ดูขาดหมด
แล้วไปลอง ลงทะเบียนก่อนก็ได้ ไปยืนตรงป้ายหน่อยนึงดิ
ได้พี่ถ่ายให้ไหม สงสัยประกวดเนี่ยคู่นี้ชนะแน่
อ๋อ ขอบคุณครับ
ขอให้สนุกนะคะ
ครับขอบคุณครับ ไปยืนตรงป้าย เขาเปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะครับ ไปเนี่ยนี่ไปเนี่ยอ่า บรรยากาศงานนะครับวันนี้น่าจะมีอาหารอร่อยๆบริการ จิรสสวัสดีครับนี่วันนี้จิรสมางานอะไรครับ
สวัสดีค่ะ งานเลี้ยงขอบคุณเอ่อได้รับเรียนเชิญจากธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะ
อ่าการส่งข้าวในวันนี้นะ
ใช่ค่ะ
อ่าเป็น
เป็นงานเลี้ยงขอบคุณ
งานเลี้ยงขอบคุณ
สำหรับท่านเจ้าของโครงการนะคะ
สำหรับเจ้าของโครงการตอนสิ้นปี
ใช่ค่ะ
อ่า น่าจะประมาณสองร้อยท่านได้ไหมเจ๊ประมาณเนาะ
ได้ค่ะ
ประมาณสองร้อยหลายๆโครงการที่อยู่ในเฉพาะโคราชใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จังหวัดอื่นเขาได้จัดไหมพี่ไก่บอกว่าไง
ไม่แน่ใจอันนี้เฉพาะโคราชแล้วก็จะเป็น
ในเขตโคราชอาจจะเป็นพื้นที่ใกล้เคียง
สามสาขาค่ะที่รวมกัน
อ๋อสามสาขา
สาขาเซ็นทรัลสาขานครราชสีมา แล้วก็สาขาจอมพลค่ะ
อ๋อ
แต่ละสาขาก็จะเชิญลูกค้าของ
อ่าลูกค้า วี พี ของตัวเอง
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
นะเพราะว่าลูกค้านี่เขาเยอะมากๆแหละแต่เขาก็จะ เชิญบางบางส่วนบางผู้ประกอบการนะครับ อ้าวพี่หนิงบอกเจ๊รถสวยมากๆนะครับวันนี้จัดเต็มนะครับพิเศษมากๆอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะขอไปลงทะเบียนก่อนนะเจ๊เนาะ
ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะบรรยากาศก็ดีค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าโอเคเจ๊รถไปลงทะเบียนก่อนก็ได้ครับ
ได้ค่ะ
อ่าเจ๊รถสวยมากขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับผม มาสัมภาษณ์เจรถสั้นๆง่ายๆวันนี้เจรถแต่งตัวสวยมากๆโอ้โหจัดเต็มนะครับ ส่วนใหญ่วันนี้จะเป็นเจ้าของโครงการผู้ประกอบการหลักๆคือเจ้าของโครงการที่อยู่ในเขตพื้นที่นครราชสีมา นะครับหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงก็อาจจะมีมาบ้างแต่หลักๆคือในโคราช และจากข้อมูลเนี่ยเขารวมตัวกันประมาณสามสาขาในส่วนของธอสสามสาขา ซึ่งแต่ละสาขาก็น่าจะมีกิจกรรมของตัวเองดูแลลูกค้าของตัวเองแต่ของเราหลักๆที่เรายื่นคือธอส เซ็นทรัลนครราชสีมาทำไมเราถึงเลือกเซ็นทรัลนครราชสีมาเพราะว่าลูกค้า ไปหลังเลิกงานได้ ไปวันเสาร์อาทิตย์ได้มีที่นั่งพักผ่อนเยอะที่นั่งรอกันเยอะอาหารการกินสะดวกสบายแอร์เย็นฉ่ำทั้งห้างเราก็เลยเลือกห้างที่เลือกแบงค์ที่อยู่ในห้าง ประมาณนั้นนะครับเนาะอ๋อขอบคุณมากครับทุกๆคนนะฮะ เวทีเขาก็จัดสวยดีนะน่ารักน่ารัก เป็น กลางกลางแจ้งนะครับแต่เขาก็จะมีผ้าใบมีผ้าใบ เปิดปิดได้แต่ตอนนี้ก็คือตอนเย็นแล้วก็เป็นลานกลางแจ้ง ฟืบนี่ เวที ปีหน้าเจอกันนะได้ครับได้ครับได้ครับ โอโลลัวโอโลลัว เดี๋ยวจะขอตัวไปลงทะเบียนก่อนนะครับสิ่งที่อยากที่จะฝากให้กับทีมงานเราทุกๆคนเลยคือ เราจะต้องกล้าตั้งเป้าว่าเราก็สามารถเป็น number one ได้เช่นกัน เราจะต้องกล้าตั้งเป้าว่าเราก็สามารถที่จะยิ่งใหญ่ได้เช่นกัน โอเคไหมนั่นคือศักยภาพที่ทุกคนมีอยู่แล้ว แล้วเจอกันขอบคุณมากครับอย่างเช่นพี่หนิงบอกปีหน้าเจอกัน บ๊ายบาย